สี่แข้งที่อาร์เซนอลของมิเกล อาร์เตต้าควรขึ้นบัญชีขายในตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ แม้จะเพิ่งเก็บชัยชนะเหนือนิวคาสเซิลมาได้ในศึกพรีเมียร์ลีก แต่ใช่ว่าสถานการณ์ของอาร์เซนอลในฤดูกาลนี้จะดีขึ้น เพราะพวกเขามักจะเป็นแบบนี้เสมอ ด้วยฟอร์มอันไม่คงเส้นคงวา สามวันดีสี่วันไข้ ทำให้ยังคงเกาะพื้นที่กลางตารางอย่างเหนียวแน่นต่อไป มิเกล อาร์เตต้ายังมีงานที่ต้องทำอีกเยอะ เมื่อดูจากผลงานอันตกต่ำจากซีซั่นนี้ที่กำลังจะหลุดจากพื้นที่ยุโรปเป็นฤดูกาลแรกนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ซึ่งพิสูจน์ได้ว่าทีม ยังมีไม่พอที่จะกลับมาไล่ล่าความสำเร็จเหมือนในยุคของอาร์เซน เวนเกอร์ ดังนั้นสิ่งที่อาร์เตต้าต้องการมากที่สุดก็คือนักเตะใหม่ที่จะเข้ามาเสริมศักยภาพในแต่ละตำแหน่งและเป็นผู้เล่นที่สามารถเล่นเข้ากับสไตล์ของเขาได้ แต่เนื่องด้วยจากทุนรอนอันน้อยนิดและการสูญเสียรายได้จากการไม่ได้ไปเตะแชมเปี้ยนส์ลีกหลายปีติดต่อกันทางออกดีที่สุดคือการขายนักเตะที่มีอยู่เพื่อระดมทุนในการเสริมทัพ และนี่คือสี่ผู้เล่นที่น่าจะทำเงินให้กับอาร์เซนอลในช่วงตลาดหน้าร้อนนี้ หนึ่ง เอ็ดดี้ เอ็นเคเทีย เอ็นเคเทียคือนักเตะที่ได้รับการจับตามองตั้งแต่ช่วงแรกที่ถูกดันขึ้นมาเล่นชุดใหญ่ในตอนที่อาร์เตต้าเข้ามาคุมทีม แต่หลังจากนั้นชื่อของเขาก็เริ่มหายออกจากสารบบ โดยเฉพาะในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเจ้าตัวมีส่วนร่วมกับทีมน้อยมาก ซึ่งเมื่อนับตั้งแต่ย่างเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด กองหน้าดาวรุ่งรายนี้ได้ลงสนามไปเพียง หนึ่งร้อยสี่ นาทีเท่านั้นเฉพาะในพรีเมียร์ลีก สาเหตุที่ทำให้เขาได้รับโอกาสน้อยลง นั่นเป็นเพราะว่าสไตล์การเล่นที่ไม่เป็นที่ต้องการของนายใหญ่ชาวสเปน โดยอาร์เตต้ามักจะชอบให้กองหน้าของเขาลงมาล้วงบอลและมีส่วนร่วมในการเชื่อมเกมแดนกลางกับแดนหน้า แต่สตาร์วัย ยี่สิบเอ็ด เป็นนักเตะที่เล่นได้ดีในกรอบหกหลา ซึ่งนั่นทำให้เขามีส่วนร่วมกับเกมน้อยกว่าที่ควรจะเป็น เมื่อหันไปดูคู่แข่งในตำแหน่งนี้ที่มีทั้งปีแอร์ เอเมริก โอบาเมยอง อเล็กซองลากาเซส และกาเบรียล มาร์ติเนลลี่ ทำให้โอกาสของเจ้าหนูเอ็นเคเทียดูจะลดน้อยลงไปทุกที และแม้จะมีข่าวว่าลากาเซตเตรียมจะย้ายทีมก็ตาม แต่ก็เชื่อว่าอาร์เตต้าก็ยังต้องการกองหน้าที่ผ่านการพิสูจน์ตัวเอง และพร้อมใช้งานเข้ามาเสริมทัพมากกว่าอยู่ดี ค่าตัว ยี่สิบ ล้านปอนด์ สอง โจวิลล็อก แม้จะกำลังโชว์ฟอร์มได้ดีกับนิวคาสเซิลโดยการซัด สาม ประตูจาก สาม เกมหลังสุด แต่อนาคตของโจวิลล็อกกับอาร์เซนอลน่าจะเป็นเส้นขนานไปเรียบร้อย ซึ่งเรื่องนี้อาจทำให้แฟนๆเดอะกันเนอร์บางส่วน ต่างสงสัยว่าเด็กมันฟอร์มดีขนาดนี้ ทำไมไม่เอากลับมาปั้นต่อ เพื่อเป็นกำลังเสริมในชุดใหญ่ซีซั่นหน้า ปัญหาก็คือตำแหน่งของวิลล็อก ซึ่งเจ้าตัวถนัดการเล่นหน้าต่ำ แถมเคยได้รับความไว้วางใจในช่วงต้นซีซั่นจากอาร์เตต้ามาแล้วนั้น ถูกแทนที่ด้วยเอมิล สมิธโร และมาร์ตินโอเดการ์ด ซึ่งผู้จัดการทีมมองว่าเป็นตัวเลือกที่ดีกว่า นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมเขาต้องย้ายไปเล่นให้กับนิวคาสเซิลแบบยืมตัว และถึงแม้อาร์เซนอลจะไม่สามารถคว้าตัวโอเดการ์ดมาร่วมทีมได้อย่างถาวร แต่อาร์เตต้าก็มีตัวเลือกอื่นในตำแหน่งนี้อยู่ดี ล่าสุดพวกเขาตกเป็นข่าวกับเอมิลิโน บูเอนเดีย เพลย์เมเกอร์เลือดอาร์เจนตินของนอริชทีมน้องใหม่พรีเมียร์ลีก ค่าตัว สิบหกถึงสิบแปด ล้านปอนด์ สาม เอนสลีย์ แมตเลนไนท์ เช่นเดียวกับวิลล็อก เจ้าหนูแมตเลนไนท์ถูกเวสต์บรอมวิชยืมตัวใช้งาน เพื่อช่วยทีมในการหนีตกชั้น และก็โชว์ฟอร์มได้ดีจนติดตัวจริงในตอนนี้ อย่างไรก็ตามเมื่อมองถึงอนาคตของกองกลางวัย ยี่สิบสาม ในถิ่นเอมิเรตส์ก็ดูเหมือนจะมืดมน เหมือนเพื่อนร่วมรุ่นคนอื่น เพราะตอนนี้ในแผงมิดฟิลด์มีทั้ง โทมัส ปาเต กรานิชาก้า และโมฮัมเหม็ด เอลเนนี่ ที่จับจองพื้นที่ตัวจริง ถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะเคยถูกอาร์เตต้าจับยกไปเล่นในตำแหน่งวิงแบ็กในระบบกองหลัง ห้า คนมาแล้ว แต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่ตำแหน่งที่ถนัดนัก ด้วยอายุที่ยังน้อย และความสามารถที่เล่นได้อย่างหลากหลายตำแหน่งของแมตต์เลนไนท์แม้จะแทบหมดโอกาสกับอาร์เซนอล แต่ก็มีทีมในระดับกลางตารางให้ความสนใจอยู่จำนวนหนึ่ง เชื่อว่าฤดูกาลนี้จะช่วยทำเงินให้กับเดอะกันเนอร์ได้พอสมควร ค่าตัว สิบแปดถึงยี่สิบ ล้านปอนด์ อันดับ สี่ คาลัม เชมเบอร์ เซนเตอร์แบ็กวัย ยี่สิบหก ได้รับโอกาสค่อนข้างสม่ำเสมอจากอาร์เตต้าในฤดูกาลนี้ หากแต่ไม่ใช่ตำแหน่งที่เขาถนัด เพราะแชมเบอร์มักจะโดนโยกไปเล่นแบ็กขวาอยู่บ่อยครั้ง ในช่วงที่เอ็กเตอร์เบเยรินได้รับบาดเจ็บ แต่อย่างไรก็ตาม มีข่าวว่านายใหญ่ชาวสเปนกำลังมองหาฟูลแบ็กรายใหม่เข้ามาเสริมทัพ หากเบเยรินตัดสินใจย้ายไปเล่นให้กับบาร์ซ่าในช่วงซัมเมอร์ นั่นหมายความว่าแชมเบอร์จะต้องกลับไปแย่งตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กกับผู้อื่นเหมือนเดิม คู่แข่งของเขาก็ไม่ใช่ธรรมดา มีทั้งกาเบรียล ร็อบโฮลดิ้ง และพาโบมารี